สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูก็ตั้งใจฟังดีๆนะครับ วันนี้นะครับผมเป็นวันครบรอบฉลองครบรอบ 6 ปีนะครับผมพี่จะมาสอนรับของแจกนะครับผมแบบว่าโอ้โหโคตรเวอร์โคตรวังอลังการนะครับผมก็คือมีทั้งท่าทางแล้วก็หมวกฉลองครบรอบ 6 ปี แล้วก็ผลึกคริสตัลนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคไหมโอเคมาดูหมวกที่ใส่นะครับผมสำหรับคนที่ได้แล้วก็คือง่ายๆนะครับผมไปหาคนที่มีหมวกเนี่ย หมวกที่ใส่นะครับผมให้ไปเล่น 4v4 ในตี้เดียวกันนะครับผมก็คือเป็นการส่งต่อนะครับผมใครที่มีหมวกคนที่เล่นด้วยกัน ก็จะได้หมวกต่อไปนะครับผมอะไรประมาณเนี้ย ถือว่าโอเคเลยนะครับผมแป๊บเดียวมันเหมือนกัน แพร่เชื้อนะครับผมเอาง่ายๆนะหมวกใบนี้นะครับผมโอเค มาดูนะครับ เริ่มจากหมวกก่อนนะครับผมมาแป๊บนึงนะพี่ขอดูตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวเราขอรับของตรงนี้แป๊บนึงนะอันนี้ก็คือสอนทางด้านของปืนถาวรไปแล้วนะ ประมาณนี้นะครับผมก็จบไปโอเครับปืนรับอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมฉลองครบรอบ6ปีนะ15 กรกฎาคมนะครับผมก็คือวันฉลองครบรอบ6ปี ก็ประมาณนี้นะครับรับให้หมดเลยแล้วก็ส่งหมวกส่งใจนะครับผมนี่เลยสำหรับคนที่เล่นนะครับผมก็คือคนที่มีหมวกไปเล่นกับเขาในโหมด 4v4 เราก็จะได้หมวกแบบนี้มานะครับง่ายๆนะครับผมก็คือ เหมือนคนที่เล่นน่ะมีหมวกอยู่แล้วคือเราไม่มีก็เฮ้ยไปเล่นด้วยดิ 4v4 โหมดธรรมดาหรือโหมดอะไรก็ได้นะครับผมก็คือเราจะได้หมวกใบนี้มานะครับผมฉลองครบรอบ6ปีตัวนี้เลยนะครับผมเป็นการส่งต่อหมวกนะครับผมสวยๆเลยนะครับสวยนะครับหมวกใบนี้นะครับผมก็คือเป็นเอกลักษณ์และสัญลักษณ์ด้วยหมวกฉลองครบรอบ6ปีนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับการรับหมวกก็คือวิธีการส่งหมวกต่อจับคู่กับผู้เล่นที่มีหมวกในโหมด 4v4 หรือโหมดทั่วไปโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมมาต่อไปกันเลยนะครับผมต่อไปนะครับผมประเด็นที่2คืออะไรท่าทางนะครับผมท่าทางฉลองครบรอบ6ปี ท่าทางฉลองครบรอบ6ปีรับตรงไหนมาดูกันนะครับผม ให้กดเข้าไปตรงกล่องนะครับผมนี่เลยตี 4ของวันที่15นะครับผมรับได้ทุกคนเลยเข้ามาในเกมปุ๊บรับเลยนะครับผมท่าทางนี้นะครับผมรับฟรียกเซิร์ฟนะครับผมโอเคไหม อาจจะเป็นวันเดียวด้วยนะวันที่16อาจจะไม่ได้แล้วนะครับผมมันกี่วันไม่รู้นะครับผมแต่อ๋อถึง17นะครับผม15ถึง17รับท่าทางนี้ไปเลยฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับผมมาประเด็นหลักสำคัญนะครับตัวนี้เลยผลึกคริสตัลนะครับตัวใหม่นะอะไรเด็ดนะครับผมก็คือฟังดีๆนะครับผมสำหรับคนที่จะเก็บผลึกคริสตัลนะครับผมก็คือเก็บวันที่15วันเดียวเท่านั้นนะครับผม15ถึง16เนี่ย16เที่ยงคืนเนี่ยคือจบเลยนะครับผม16ตี 4หรือ2วันพี่ก็ไม่รู้นะผลึกคริสตัลนะครับอะไรเด็ดก็คือผลึกคริสตัลที่พูดถึงก็คือจะเป็นเศษผลึกคริสตัลนะครับผมใช้แลกตัวนี้เลยไม่ว่าจะเป็น skin ปืนหรือท่าทางนะฟังดีๆนะครับผมได้มาเพื่อ อย่าเพิ่งรีบแลกนะครับผมใจเย็นนะครับเพราะว่าเดือนนี้นะครับผม มันจะมีของให้แลก3รอบนะครับผมเดี๋ยวพี่อธิบายฟังสำหรับการหาโทเค็นหรือผลึกคริสตัลนะครับรวมได้100นะครับเป็นเศษผลึกคริสตัล100อันเท่ากับ1เม็ดผลึกคริสตัลสามารถเล่นได้ตามโหมดทั่วไปนะครับผมแล้วก็โหมดทุกโหมดเลยเนี่ย CVC สเปซสีแผนที่ครับแรนเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับผมก็คือง่ายๆคือเล่นโหมดปกติแล้วนะครับผมเนี่ยเห็นปะโหมดบันเทิงอะไรเงี้ยก็ได้หมดนะครับผมง่ายๆเลยนะก็คือเก็บให้ครบนะครับผม100เศษผลึกคริสตัลเท่ากับ1เม็ดนะครับผมแล้วก็ใช้แลก แต่ฟังดีๆนะครับผมเราอย่าเพิ่งไปแลกนะครับผมอย่าเพิ่งไปแลกนะเพราะว่ารางวัลนะครับผมเฉพาะช่วงในช่วงเวลาร้านค้าผลิตคริสตัลนะครับผมที่จะมาในเดือนนี้ถึง3รอบจะมีทั้งหมด3รอบนะครับผมที่จะมานะไม่ว่าจะเป็น Woodpecker หรือชุดผู้ชายลูกซองอะไรประมาณนี้เป็น skin ต่างๆนานานะครับผมก็คือเดือนนี้มันจะมามันจะเปลี่ยนนะครับผมก็คือไม่ต้องไปรีบแลกนะครับจำไว้นะครับ1คน1เม็ดที่จริงแล้วสำหรับคนที่เล่นตั้งแต่เที่ยงคืนยันตี 4ของวันนี้นะครับผมจะได้1เม็ดแต่มันไม่ได้นะครับผมก็คือเขาแก้ไปแล้วแก้บั๊กตรงนี้ไปแล้วนะครับผมก็อาจจะเล่นได้ตอนตี 4นะครับผมจนถึงวันที่16นะครับผมก็คือจบแล้วนะครับผมคือวันเดียว1เม็ดเท่านั้นจะได้เม็ดแบบนี้มานะครับผมก็คือใครรีบแลกอยากได้อะไรก็แลกไปเลยนะครับผมแต่เดือนนี้มันเปลี่ยนของนะครับผม3รอบเลยนะถึง3รอบเลยนะครับฟังดีๆถึง3รอบเลยนะครับผม ครบ3รอบปุ๊บก็คือมันจะมีใหม่มา3รอบนะครับอยากได้อะไรก็รอดูก่อนก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปรับท่าทางแล้วก็หมวกฉลองครบรอบ6 ปีและท่าทางกดเข้ามาตรงนี้รับตอนตี 4ได้เลยนะครับท่าทางนี้นะครับผมรับฟรียกเซิร์ฟไปเลยนะครับผมบอกเลยโคตรจะตึงโคตรจะได้โคตรจะโดนนะครับผมประมาณนี้เลยโอเคฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายเจอกันครับอย่าลืมเก็บผลึกคริสตัลนะบ๊ายบาย